เริ่มต้นชีวิตใหม่นะ คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ย ฟังให้ดีเลยนะ ไอ้เรื่องการเงินการทองของคนวันจันทร์เนี่ย มันจะเข้ามาหาตัวเราเนี่ย ด้วยความน่ารักอ่อนโยนมีเสน่ห์ อาจารย์แบ่งเป็นคนสองกลุ่มนะ คนที่เกิดวันจันทร์ฟังดีๆนะ เอากลุ่มแรกก่อน กลุ่มแรกเนี่ย คนที่เกิดวันจันทร์แล้วทำการทำงานอะไรก็ได้ ที่ไม่ใช่เป็นลักษณะเจ้าของกิจการ คือพูดง่ายๆ เป็นลูกน้อง เป็นพนักงาน ความเจริญเติบโตหรือความสำเร็จทางด้านการเงินของคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยนะ มันมาจากความที่มีคนรักคนเมตตาซะเป็นส่วนมาก พอคนรักคนเมตตาเป็นส่วนมากใช่ไหม แน่นอนพอช่วงแบบปลายปีบ้าง ต้นปีบ้าง ก็มีเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ เรียกไปพบไปหาบอก นี่ เป็นเด็กดี ตั้งใจทำงานมาตลอดปี เอาตำแหน่งไป เอาโบนัสไป นะ บางคนบอก เดี๋ยวขอข้ามหรือว่าขอรวบไปตรุษจีนเอา นะ อั่งเปาไป แล้วย้ำอีกทีนะ ถ้าผู้ใหญ่เรียกเข้าพบนะ หรือบางทีไม่ได้เป็นลักษณะของผู้หลักผู้ใหญ่นะ ถ้าเกิดว่าเป็นญาติผู้ใหญ่หรือเจ้านายก็แล้วแต่ไม่รู้ละ ใครที่ดูฟอร์มแล้วจะเหมือนกับเรียกเราไปหา แล้วคุยเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย ย้ำอีกทีนะกำไลสมบัติจักรพรรดิสองวงนี่ ใส่เอาไว้ ใส่ไว้คู่กันอ่ะถอดให้ดู เพราะอาจารย์เนี่ย จะให้พวกเราอ่ะ ได้เงินเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำ เวลาที่เจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะ หรือคนเป็นลูกค้าเรียกเข้าไปหานะ ใส่คู่กันทั้งเงินทั้งทองทำไมต้องใส่คู่ทั้งเงินทั้งทอง เคยพิสูจน์มาแล้วว่า เวลาที่คนเนี่ยใส่วงหนึ่งอ่ะเวลาได้เงินมันได้ไม่ค่อยเต็มที่ อาจารย์ก็เลยอ่ะต้องให้ใส่ครบทั้งเงินทั้งทองนะโบราณท่านว่ามีเงินนับเป็นน้องมีทองนับเป็นพี่ แล้วไงต่อ พอเจ้านายนะ ลูกค้าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย เรียกเข้าไปพบ เอากำไลใส่ไว้ เดี๋ยวใส่ให้ดูเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวกลัวพวกเราลืม ใส่ไว้ดีนะครบชุดเนี่ยนะ ให้เรานึกถึงเลยว่าอ๋ออาจารย์บอกมาแล้วว่า คนเกิดวันจันทร์เนี่ย ความน่ารักน่าใคร่ความมีเมตตามหานิยมอ่ะมันท่วมท้นอยู่ในตัวอยู่แล้ว แล้วกำไลสมบัติจักรพรรดิชุดเงินทองอันนี้เนี่ย เรียกในการที่จะได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำไงดังนั้นเวลาที่สมมติเขาเมตตาเราเป็นทุนเดิม เขาจะคุยกับเราคิดว่า ให้เงินเท่านี้พอปรับตำแหน่งปรับหน้าที่เท่านี้พอ ชุดกำไลนี่แหละจะดึงดูดและเหนี่ยวนำให้ได้มากเป็นกอบเป็นกำแบบตกใจไปเลยบางคนบอกอาจารย์เคยเจอนะ จู่ๆให้โบนัสมา ให้เงินเดือนขึ้นมาแบบโต้มแบบตั้งสติไม่ถูกไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรคือไม่คาดคิดว่าจะได้มากขนาดนี้นี่คือฤทธิ์ของ คนที่ศรัทธาแล้วก็บูชานะแต่คนเกิดวันจันทร์เนี่ย ย้ำอีกทีนะว่ามีความน่ารักเป็นทุนเดิมใช่ไหม เวลาที่เราเนี่ย เข้าหาคนที่เป็นผู้ใหญ่นะ ไม่ต้องไปคิดเลยนะไอ้สิ่งที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดอ่ะคืออาจารย์เนี่ยเหมือนกับเตรียมกับพวกเราเฉยๆว่าถ้ามีการพูดเรื่องเงินเรื่องทองนี่ตั้งสติให้ดีคือคนเกิดวันจันทร์เนี่ยบางทีตกใจง่ายไง แบบจู่ๆได้เงินมาก้อนนึงเนี้ย ช่วงคนที่บูชากำไรสมบัติแล้วเนี่ย เวลาที่ จังหวะที่จะคุยกับคนแล้วได้เงินนะมันได้เป็นก้อนแบบ อาจารย์พูดอีกทีนะแล้ววันหนึ่งเราจะเข้าใจสิ่งที่อาจารย์พูด ตอนได้เงินน่ะมันได้เยอะมากสะใจแล้วก็น่าตกใจแบบไม่คิดจะได้เยอะขนาดนี้ อันนั้นคือกรณีของคนที่เป็นเด็กดีเป็นลูกหลานเป็น เหมือนกับเป็นพนักงานนี่นะ แต่ ขอเสียงคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นเถ้าแก่เนี้ยห้างร้านตั้งแต่เล็กถึงใหญ่บางคนบอกโอ้อาจารย์เรามีแค่บูธเล็กๆนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของความร่ำรวยในฐานะเจ้าของกิจการถ้าใครที่เกิดวันจันทร์ แล้วทำธุรกิจ ส่วนตัว จะทำเล็กๆกลางๆใหญ่ๆเลยก็แล้วแต่นะ เวลาสวมใส่กำไรสมบัติจักรพรรดิที่ได้จากอาจารย์ไปแล้วเนี่ยนะ ที่ได้จากอาจารย์ไปแล้วเนี่ยนะ หนึ่งใส่คู่แบบนี้ ไม่ต้องห่วงนะอาจารย์ย้ำอีกทีหนึ่งเวลาเราใส่คู่เนี่ย จะนอนหลับหลับนอนหกคเมนตีลังกาลอดอะไรกินอะไรไม่มีเสื่อม อาจารย์ปลุกเสกไว้ให้แล้วแล้ว มากกว่า10 ปีที่มีคนบูชาทั่วโลกเนี่ยนะ เราจะเป็นหนึ่งคนที่จะได้รู้ได้เห็นได้มีแล้วก็ได้สำเร็จได้เงินเพราะกำไลชุดนี้คนที่เป็นเจ้าของกิจการนะ เวลาที่เกิดวันจันทร์น่ะ วันจันทร์ฟังนะ โดยธรรมชาติคนเกิดวันจันทร์เนี่ย แล้วทำมาค้าขายพวกนี้ โดยธรรมชาตินะทั่วๆไปส่วนใหญ่นะ จะได้เงินมาแบบถ้าพูดตรงๆได้ไหมไม่ค่อยสะใจ ได้มาทีละนิดทีละหน่อยแบบโบราณเขาเรียกเบี้ยหัวแตกพอใครจะให้เงินหรือจะซื้อจับจ่ายใช้สอยกับเราในฐานะพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของธุรกิจวันจันทร์เนี่ยไม่รู้เป็นไง วาสนาเดิมท่านให้มาแบบ ให้มาทีละนิดทีละนิดกระปิดกระปอยรู้สึกไม่สะใจอาจารย์แล้วเมื่อไหร่จะรวยสักที เนี่ยคนเกิดวันจันทร์จะเจออย่างนี้บ่อย คือหลายต่อหลายคนหลายต่อหลายครั้งนะจริงหรือไม่ลองฟังอาจารย์ดูนะ ถ้าเราเกิดวันจันทร์นะถ้าเรามีเพื่อนพี่น้องคนรักที่เกิดวันจันทร์นะลองไปสังเกตดู เราทำมาค้าขายอย่างเงี้ย มีคนมาชมโอ้อันนู้นอันนี้ดีแต่ถามว่าซื้อไหมไม่ซื้อ บางทีก็ซื้อแบบเสียไม่ได้ได้นิดหน่อย มันไม่สะใจ มันไม่ทันใจ อาจารย์ไม่พอใจอาจารย์ต้องการให้เราได้เงินก้อน ปลดหนี้สินไปเลย ให้ตั้งตัวไปเลยแล้วก็ร่ำรวยไปเลย ดังนั้น เชื่อมั่น แล้วสวมใส่เอาไว้คู่กันแบบนี้นะ คู่กันนะ ทั้งเงินทั้งทองนะเราได้ไปครบชุดแบบนี้นะสวมใส่เอาไว้แล้วเวลาที่ต้องคุยกับคนเนี่ยแน่นอนเราก็มีบุคลิกลักษณะของความน่ารักน่าใคร่ของเราคือคนเกิดวันจันทร์น่ะมีเสน่ห์ตรงความที่เป็นคนอ่อนโยนอยู่แล้วไง แต่ในใจเราอะนิ่งๆเลยนะ เรานึกในใจเลยนะ ว่าขอยอดสูงๆถล่มทลาย ขอเงินก้อนเข้ามา ในขณะที่สวมใส่กำไลแล้วอธิษฐานจิตแบบนี้นี่คือวิธีการที่เราจะเหนี่ยวนำเอาเงินทองเนี่ยให้เข้ามาพวกเราเข้าใจหรือ รู้อะไรบางอย่างอาจารย์จะพูดความลับให้ฟังข้อหนึ่งฟังดีๆนะทุกวันเกิดเลยโดยเฉพาะวันจันทร์ฟังดีๆนะ เวลาที่คนเนี่ย มีเงิน เขาเนี่ย โดยหลักแล้วเนี่ย เขาจะอยากจ่าย ไม่นับว่าแบ่งเก็บอะไรแล้วเนี่ยนะ คนที่มีเงินน่ะแม้เพียงน้อยนิดเนี่ยเขาก็ต้องอยากจะจ่ายเงินออกไป บางทีมันไม่เรียกว่าอยากหรอกเรียกว่าจำเป็นเช่นสมมติอ่ะ หิวข้าว กำเงินมาละ กำแบงค์มาละเตรียมกดแอปจ่ายเงินละเท่านี้บาทนะ คำถามคือเขาจะไปจ่ายให้ใครอ่ะ ยังไงหิวข้าวก็ต้องกินใช่ไหมก็ต้องซื้อใช่ไหม ก็ต้องสั่งมาใช่ไหม ยังไงก็ต้องกินใช่ไหม แต่คำถามคือจะกินที่ไหนจะจ่ายให้ใคร เวลาที่สวมใส่กำไลสมบัติจักรพรรดิแบบนี้แหละ จะดึงดูดเอาความคิดความต้องการของคนที่เขาอยากจ่ายเงินมาจ่ายที่เรา ใครไม่มี ก็ต้องพลาดก็ดึงดูดมาทางเราดังนั้นนะสวมใส่ให้ครบๆนะทำไมอาจารย์ให้บูชาทั้งชุดเพราะคนเคยบูชาหนึ่งวงแล้วมันได้ไม่สะใจอาจารย์ก็รู้สึกว่าไม่สะใจอาจารย์เช่นเดียวกัน ดังนั้นนะ ขอให้เกิดวันจันทร์เนี่ย รับรู้โดยสรุปนะหนึ่งความน่ารักน่าใคร่ความอ่อนโยนของเรานั่นนะเป็นเครื่องมือในการที่ผู้หลักผู้ใหญ่ลูกค้ารักใคร่เอ็นดูหนึ่งละ สองความน่ารักอ่อนโยนของเรา เป็นสิ่งที่มัดใจคนที่เป็นลูกค้าให้จับจ่ายใช้สอยให้พ่อค้าแม่ค้าอย่างเราได้เงินการสวมใส่กำลังสมบัติจักรพรรดิเนี่ยนะ จะทำให้ตัวเรา ได้รับเงินเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำดังนั้น อย่าลืม คุณสมบัติของตัวเองคงเอาไว้จุดแข็งของตัวเองนะ แต่เงินไม่ต้องคงให้ได้แบบกระปิดกระปอยเท่าเดิมเงินต้องสะใจ นะเงินต้องสะใจต้องได้แบบเต็มๆก็ขอให้คนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยนะ คนที่มีจิตศรัทธากันนะ ได้ปลดหนี้สิน ได้ตั้งตัวได้ และได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะ ตั้งแต่ต้นปี สุขสบายร่ำรวยสำเร็จทุกประการ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข